ได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับโครงการแจกข้าวสาร 15 กิโลนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับข้าวสาร 15 กิโลก็ขอให้ท่านนะมาลงทะเบียนรับข้าวสาร 15 กิโลของอบจ.จังหวัดปทุมธานีนำโดยท่านนายกชาญพวงเพชรตี๋เมืองเอกนะครับได้ที่นิติบุคคลทุกๆหมู่บ้านทุกๆชุมชนหรือที่ผู้นำชุมชนอสม.อปพร.จิตอาสาสมาชิกอบต.ผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านก็สามารถที่จะลงรับ ทะเบียนข้าวสาร 15 กิโลจากอบจ.จังหวัดปทุมธานี ก็ให้ท่านเข้ามารับเอกสารกันได้นะครับสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน1หลังต่อ1สิทธิ์นะข้าวสาร 15 กิโลของอบจ.จังหวัดปทุมธานีนะครับหรือถ้าท่านสงสัยหรือจะสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามกันได้ที่ศูนย์ประสานงานนะลุงชาญใจดีเจ๊ใหญ่เมืองเอกอรพินหนูเจริญก็โทรมาได้ 24 ชั่วโมงก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับโทรศัพท์แล้วก็ตอบคำถามในเรื่องของการแจกข้าวสาร 15 กิโลนะครับท่านที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วก็จะมีคูปอง นำคูปองมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอเก็บเอกสารก่อนในการดำเนินการแจกข้าวสาร 15 กิโล ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่ได้รับผลกระทบนะครับสำหรับท่านที่ได้รับผลกระทบก็จะมีการแจกข้าวสารบ้านละ 15 กิโล 1 หลังต่อ 1 สิทธิ์นะครับก็เรียนชี้แจงนะครับทีมงานลุงชาญใจดีตี๋เมืองเอกพร้อมด้วยเจ๊ใหญ่เมืองเอกอรพินหนูเจริญนะครับศูนย์ประสานงาน นะลุงชาญใจดีก็โทรศัพท์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะฮะก็จะนำ บัตรผู้มีสิทธิ์รับคูปองแจกข้าวสารของอบจ.มา ปทุมธานีมาให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะรับคูปองตัวจริงนะครับนี่ก็เป็นการทำงานของทีมงานลุงชาญใจดีที่เราดูแลนะฮะคนปทุมไม่ทิ้งกันก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องสมาชิกได้รับรู้รับทราบในการแจกข้าวสารบ้านละ 15 กิโลแจกข้าวสารบ้านละ 15 กิโลนะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 ท่านก็ติดต่อมาได้ที่ทีมงานลุงชาญใจดีตี๋เมืองเอกทีมงานลุงชาญใจดีอรพินหนูเจริญหรือว่าเจ๊ใหญ่เมืองเอกศูนย์ประสานงานทีมงานลุงชาญใจดีในเรื่องของการรับแจกข้าวสารก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทะเบียนบ้านบัตรประชาชน นะส่งเอกสารก็รับ ผู้มีสิทธิ์รับคูปองนะครับรับคูปองแจกข้าวสาร
ได้เหมือนเดิม
15 กิโลนะครับของทีมงานลุงชาญใจดีนะครับทะเบียนสำเนาทะเบียนบ้านพร้อมกับบัตรประชาชนนะท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ตรงนี้ยังไม่ได้ขึ้นรับทะเบียนนะลงทะเบียนรับข้าวสาร
วนเอกสาร
15 กิโลของอบจ.จังหวัดปทุมธานี
ครับสวัสดีครับ
ท่านก็นะครับมาลงรายชื่อได้ที่สำนักงานนิติบุคคลหรือผู้นำชุมชน นะแต่ละที่แต่ละหมู่บ้านได้นะครับก็จะได้รับข้าวสารบ้านละ15 กิโลอย่างแน่นอนเป็นของอบจ.จังหวัดปทุมธานีนำโดยท่านนายกชาญพวงเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยทีมงานลุงชาญใจดีตี๋เมืองเอกอรพินหนูเจริญเจ๊ใหญ่เมืองเอกศูนย์ประสานงานนะครับให้กับพี่น้องสมาชิกนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยท่านใดยังไม่ได้รับข้าวสาร15 กิโลยังไม่ได้ลงทะเบียนก็มาขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็จะแจกข้าวสาร15 กิโลกันอย่างแน่นอนทุกหลังคาเรือน1หลังต่อ1สิทธิ์1หลังต่อ1สิทธิ์นะครับบ้านละ15 กิโลนะครับบ้านละ15 กิโลที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลคลองสามนะครับก็เรียนประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบกันนะครับตามรถประชาสัมพันธ์
นะครับตอนนี้นะฮะผมก็อยู่ที่ ในหมู่บ้านพฤกษา12นะครับ แล้วก็จะประชาสัมพันธ์ ไปในทุกๆหมู่บ้านนะฮะในหมู่ที่1หมู่ที่2แล้วก็หมู่ที่3นะครับวันนี้เราก็จะมาประชาสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับข้าวสาร15 กิโลของทางอบจ.จังหวัดปทุมธานีนะฮะก็จะมีรถ ประชาสัมพันธ์ที่ได้รับการสนับสนุนมาจากท่านนายกชาญพวงเพชร นะฮะก็จะมา ประชาสัมพันธ์เรื่องของ ข้าวสาร15 กิโล ของอบจ.จังหวัดปทุมธานี นะครับส่วนหมู่ที่1อะไรจ๊ะ ข้าวสารแจกวันไหนเดี๋ยวเก็บเอกสารก่อนครับ เก็บเอกสารก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาแจกกันอีกครั้งหนึ่ง นะฮะขอเก็บเอกสารก่อนแล้วจะมีคูปองมาให้นะคุณพี่นะจ้ะ
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อไม่เดี๋ยวประกาศไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ตอนนี้นะฮะ หมู่หนึ่งนะครับหมู่หนึ่งก็จะมีท่าน สมาชิกอบต.นะฮะสำราญแก้วชมรประวิตร จำสัตย์นะฮะอบต.ประวิตร แล้วก็ ผู้ใหญ่โน้ตหมู่หนึ่งนะครับแล้วก็สมพปลทีมงาน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งก็จะช่วยกันทำเอกสารอยู่ในขณะนี้ ส่วนในหมู่สาม นะหมู่สามก็จะมีอบต.สำราญอบต.พิมพ์สุภักดิ์ผู้ช่วยสอน ผู้ใหญ่สอนแล้วก็ผู้ช่วย นะครับแล้วก็ทีมงานอสมพปลต่างๆก็จะช่วยกัน นะครับ ทุกที่ นะส่วนหมู่สองก็ผมก็ดูแลอยู่นะฮะผมจะดูแลหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สาม นะครับไปในเขตที่ดูแล นะครับ แล้วก็ในส่วนของหมู่สี่ท่านสจมนพหลำเจริญก็กำลังประชาสัมพันธ์ บอกลูกบ้านอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วขึ้นไปก็จะเป็นท่านอบต.ไพโรจน์ประจักษ์แจ้ง นะฮะก็ดูแลกันอยู่นะฮะขอบคุณนะท่านรองฝน นะสกลวันวงแจ้งด้วยนะฮะ เราก็จะ ประกาศกันไปเรื่อยๆทุกๆหมู่บ้านนะฮะ อย่างแน่นอนนะให้ทั่วถึงและควบคุมนะฮะในเรื่องการแจกข้าวสาร15 กิโลของอบจ.จังหวัดปทุมธานี นะครับ เพราะว่า อยากจะให้รู้ข่าวสารกันมากนะฮะ แล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับ นะฮะตอนนี้ก็อยู่สี่แยกนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปกันเรื่อยๆไปไหนอ่ะ เดี๋ยว โอ๊ต เดี๋ยวโอ๊ตวนเข้าซอยแล้วก็มาเดี๋ยวพี่รอดักซอยหน้านู่นนะ วนเข้าซอยซอยสั้นซอยสั้นแล้วก็วนโอเค ครับผมครับป้า อะไรนะ
ซอยเลยหรือเปล่า
ไม่ได้พ่นมาประชาสัมพันธ์ไอ้เรื่องข้าวสาร15 กิโล
อ๋อ เออ
ไม่ได้พ่นยาแล้ว
นะ
มาประชาสัมพันธ์เรื่องข้าวสาร
เอออันนี้ของป้าไปลงกับคันนี้หมดแล้วนะ
เอาโอเคเดี๋ยวรอคูปองมา ลงครบบอกหมดเลยใช่ไหมข้าวสารน่ะใครยังไม่ลงบอกหมดใช่ไหม บ้านเจกลงมายัง เจกลงมายัง ข้าวสารได้ลงมายัง เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวรอคูปองมา เดี๋ยวรอคูปองมาแจกทีเดียวเลยเดี๋ยวเก็บเอกสารก่อน ไปรวมไว้ก็ได้เดี๋ยวคูปองเดี๋ยวคูปองมาให้
แล้วคูปองสีเข้ามาให้ที่นิติถ้าสมมติเราลงที่นิติก็ต้องคูปอง
ไม่ใช่ลงที่ไหนก็ได้แต่ว่าลงที่ไหนเราจะได้รู้ว่าคูปองรายชื่ออยู่ที่ไหนเราจะได้ให้คูปองนั้นถูกถ้ารายชื่ออยู่นิติเดี๋ยวเราจะเอาคูปองให้ที่นิติไม่ต้องกลัว
อ่า อืม มีอีกบินหนึ่งที่เขาให้มา
ไอ้นั่นมันของอบ
มันคนละอันกัน
ต.จะแจกไม่เกินวันที่5นี่แหละ ไม่เกินวันที่5ช้าสุดนะไม่เกินวันที่5มิถุนาอันนั้นของอบต.ถุงยังชีพ
ค่ะ
ได้คนละ2ชุด
อันนั้นห่อป้าไปให้กับพันนีไปแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวข้าวสารเนี่ยเก็บเอกสารก่อนเดี๋ยวรอคูปองมาให้ประมาณนี้
ค่ะโอเคจ้า
นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับลงทะเบียนข้าวสารยัง มีเวลาไปลง นะครับนี่ก็เป็น บางท่านก็ยังไม่ทราบเลย นะว่ามีโครงการ การแจกข้าวสาร ช่วยเหลือผู้มีผลกระทบโควิด -19 ของอบจ.จังหวัดปทุมธานี นะครับเราก็ต้องมาจำเป็นที่ต้องมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบกันทั้งหมด นะ ครับก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่า บางท่านนั้นอาจไปทำงานเสียงน้ำสาย อาจจะไม่ได้ยิน นะครับก็ต้องมาประชาสัมพันธ์กันแบบนี้ให้ทราบมากขึ้น นะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะประชาสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนไอ้ข้าวสาร ของอบจ15 กิโล นะครับตอนนี้รถก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับในหมู่บ้านพฤกษา12นะฮะ ท่านส่งเอกสารที่ไหนลงทะเบียนยัง ข้าวสาร อ้าวไปลงดิ15 กิโลของอบจเขาแจกอยู่ไปลงเลยไปลงเลยนี่ใครอยากจะมาทำปั๊มน้ำมาทำได้นะ เลิกทำไหมยังนะยังทำอยู่นะ ใครอยากทำปั๊มน้ำมาทำได้นะฮะ ผมเป็นลูกค้าประจำ โปรโมทให้เลย นะครับ นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ตามซอย นะครับเรื่องข้าวสาร15 กิโล นะฮะ เดี๋ยวรอรถมารับอันนี้ก็ นะฮะ คือท่านลงเอกสารที่ไหนเราก็จะไปเก็บเอกสารที่นั่นไม่ว่าจะเป็นที่อสมพบลหรือนิติบุคคล นะครับผมก็จะนำคูปองมาให้อีกครั้งหนึ่ง นะครับก็จะเก็บกันไปทุกที่ นะฮะในส่วนของ สวัสดีครับพี่ ในส่วนของอบต.ตำบลคลองสามเรื่องถุงยังชีพนะครับตามที่ได้ สอบถามท่านนายกมาและตามที่ท่านนายกได้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบแล้วนะฮะท่านนายกดร.วิสาขดา ท่านก็บอกว่าประมาณนะครับประมาณ ไม่เกินวันที่5ไม่เกินวันที่5มิถุนายนนะครับก็คงจะแจกข้าวสารให้กับไม่ใช่ก็แจกถุงยังชีพ ให้กับพี่น้องอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของถุงยังชีพก็รับเป็น2ชุดนะฮะบ้านละ2ชุด ก็คือข้าวสาร10กิโล นะน้ำมัน3ขวดน้ำปลา3ขวด นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดจะนะฮะ เขาเรียกอะไรแบ่งปันน้ำใจ ให้กับบ้านเช่า นะฮะที่ได้รับผลกระทบก็สามารถจะทำได้ นะครับทางท่านนายกก็จะออกใบประกาศขอบคุณให้กับท่านอันนี้ก็คุยกันเบื้องต้นนะฮะ นะครับแต่ว่าทุกท่านก็จะได้สิทธิ์ก่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านใดจะ แบ่งปันน้ำใจก็สามารถแบ่งได้นะฮะตอนนี้รถก็มาแล้วนะฮะ นะ
นะครับสำหรับท่านที่ได้รับผลกระทบก็จะมีการแจกข้าวสารบ้านละ 15 กิโลหนึ่งหลังต่อหนึ่ง
นะ
นะครับก็
ก็จะวนกันไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยทีเดียว ฮะ นะฮะเป็นหมู่บ้านใหญ่ทีเดียวนะฮะ ข้าวสาร ไปลงยัง ได้นี่15 กิโลลงยังอ่ะ นี่ร้านไข่นะฮะใครอยาก เจ้าไข่ เนี่ยมีหลายเบอร์ นะฮะ มีหลายเบอร์มีหลายเบอร์นะฮะไข่ มาจากฟาร์มด้วยนะฮะ ข้าวสาร15 กิโลได้ลงยังเอกสารไปเอาที่นิติได้เลย แล้วก็ส่งได้เลยนะฮะหนึ่งหลังต่อหนึ่งสิทธิ์ นะครับบางท่านยังไม่รู้เลยนะนี่ข้อเท็จจริงนะฮะเนี่ยในหมู่บ้านพฤกษา12นะฮะในหมู่บ้านพฤกษา12ผมขอย้ำนะครับว่าบางท่านยังไม่รู้เลยนะฮะแต่ก็จะประชาสัมพันธ์ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าบางท่านนั้นไม่ทราบจริงๆนะฮะ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะในหมู่บ้านพฤกษา12เลย นะครับเราก็ต้องมาประชาสัมพันธ์กันแบบนี้ นะฮะแล้วก็จะมีทีมงานจิตอาสาได้เดินไปประชาสัมพันธ์ตามบ้านด้วย นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะเราอยู่ในหมู่บ้านเราอยู่ในชุมชนใครที่ได้ทราบข่าวก็พยายามบอกเพื่อนบ้านด้วยนะฮะที่ยังไม่ได้รับข้าวสารก็มารับกันนะครับ อันนี้ร้านข้าวมันไก่นะฮะช่วงเช้า ขายเฉพาะตอนเช้านะครับ ตอนเย็นพักผ่อนนะฮะร้านนี้นะฮะ ใครสนใจมาทานได้เลยนะฮะอร่อยนะฮะน้ำซุปอร่อยนะฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะวนกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะ ที่รับชม ไปป้านี่ขายทุเรียนไปกันรถเลย นะดูนะฮะหนูทุเรียน หมอนทอง เดี๋ยวรอรถมาก่อนนะฮะ ก็จะวนกันทุกซอยนะครับ จะให้กับทุกให้ได้ยินและรับรู้กันทุกท่านทุกหลัง เพราะว่าบางท่านตามที่ผมได้เรียนไว้ว่าการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายนั้น บางครั้ง นะฮะไปทำงานกลับมาหรือไม่อยู่บ้านก็อาจจะไม่ทราบนะครับก็เดี๋ยวจะ นำรถไปวิ่งทุกหมู่บ้านนะครับพฤกษา9พฤกษา11วราลักษ์เอื้อทรไทยสมบูรณ์ วิทยา29วิทยา35เอื้อทรในหมู่2นะครับ หมู่1ก็จะเป็นอินิซิโอบาลานีครีเอทีฟมันนี่ นะครับฉัตรหลวง แล้วก็พฤกษาไทม์ นะครับแล้วก็เดอะแพนนะครับเราก็จะเข้าไปทุกที่อย่างแน่นอน นะฮะหมู่3ก็จะเป็นบารณี อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนพูนสุข พัดสอน1 2พัดสอน3นะครับพฤกษา40นะครับแล้วก็ อีกหลายที่นะฮะที่จะเข้าทั้งหมดนะฮะแต่ก็ต้อง บอกก่อนนะฮะว่าหมู่1หมู่2หมู่1หมู่2หมู่3ที่ผมดูแลอยู่นะครับก็จะดูแลอยู่นะฮะส่วนหมู่1ก็จะมีสมาชิกอบตนะฮะสำราญแก้วชมรประวิตรจำสัตว์นะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่โน้ตผู้ช่วยอสม ดูแลอยู่นะฮะส่วนหมู่3ก็จะเป็นอบตสำราญ อบตสำราญอบตพิสุพักษ์แล้วก็ผู้ใหญ่สอนนะฮะและทีมงานผู้ช่วยนะครับส่วนหมู่2ผมก็ดูแลเองนะครับแล้วก็พร้อมกับทีมงานเจ๊ใหญ่เมืองเอกที่ร่วมกันดูแลพร้อมกับทีมงานด้วยนะอสมอปพรหลายๆท่านที่มาช่วยกันทำงานนะฮะในการดำเนินการแจกข้าวสารของอบจ.ปทุมธานี นะครับลงทะเบียนนะครับ ทะเบียนข้าวสารลงยัง15 กิโลไปลงที่นิติเลยไปเอาเอกสารที่นิติเลย นะเดี๋ยวจะมาแจกนี่ก็ไม่รู้นะฮะนี่ก็ไม่รู้นะครับ ฝากดูแล2/1ของโรงอะไรนะ โรงงาน อ๋อโรงแรมแอสลีฟด้วยอ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ โรงแรมแอสลีฟ นะครับก็สวัสดีครับ นะฮะโรงแรมแอสลีฟเดี๋ยวเข้าไปดูครับไม่มีปัญหา นะครับ นะฮะ หนึ่งหลังต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับใครยังไม่ได้ ลงทะเบียนนะครับ ข้าวสาร เนี่ยรถเราก็จะวิ่งกันไปเรื่อยๆนะฮะ ทั้งหมู่บ้านอย่างแน่นอนพี่ตายลงยัง ข้าวสารลงยังลงแล้ว บอกเพื่อนบ้านด้วยใครยังไม่ลง ให้ลงกันให้ครบนะ ครับผมครับผม นะครับใครยังไม่ลงก็ให้มาลงกันนะฮะ ตอนนี้รถก็จะวิ่งกันไป เรื่อยๆนะฮะ ก็วัตถุประสงค์นะของท่านนายกชาญพวงเพชรนะครับอยากจะให้ทุกท่านได้รับทราบ แล้วก็ได้กันทุกหลังคาเรือนวันนี้เราก็จะไป เดี๋ยวเสร็จจาก12เราก็จะไป 12/1 นะครับลงทะเบียนยังข้าวสาร ลงยัง ลงแล้วนะเดี๋ยวคูปองมาให้ นะครับอันนี้ลงแล้วนะฮะบอกต่อด้วยนะใครยังไม่ลง นะบอกต่อด้วยใครยังไม่ลงช่วยๆกัน จ้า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  นะเดี๋ยวใครยังไม่ลงก็ ให้ไปลงทะเบียนกันป้าลงทะเบียนยังครับข้าวสาร แล้วใครอยู่อ่ะในเนี้ย อ๋อเช่าใช่ไหมมันเช่ายังไม่รับรอบสองมันเช่า นะครับ บ้านเช่าเราก็ให้เป็นรอบสองไปนะฮะ แต่รอบแรกก็เป็นของบ้านที่มี ชื่ออยู่ใน ทะเบียนบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเรื่อยๆนะเดี๋ยวรอรถ นะฮะ นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปกันเรื่อยๆนะฮะรอรถก่อนนะฮะ ก็ตามนโยบายหลักของท่านนายกชาญพงเพชรนะฮะอยากจะให้ รับทราบแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รู้กันทุกหลังคาเรือน นะครับในเรื่องการแจกข้าวสาร 15 กิโล นะครับ เพราะว่าบางท่านนั้นยังไม่ทราบจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันทุกๆหมู่บ้านอย่างแน่นอนนะครับที่สอบถามกันมา หมู่2แจกไหม ขอเอาเรียบร้อยนะครับหมู่2 2/2นะเอกสารไปให้แล้วนะฮะวาสนาเอกสารไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่งเอกสารมาแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไปเก็บวันที่30นะครับอันนี้ที่ ส่งเอกสารไปแล้ว นะครับหลังละ1สิทธิ์นะครับทะเบียนบ้านที่มีทะเบียนบ้านอยู่ใน ตำบลคลองสาม นะครับก็ได้สิทธิ์หนึ่งท่าน นะฮะ นะครับก็ แจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ก็เป็นประโยชน์หลายท่านถามนะฮะว่ารับของอบต.คลองสามแล้วจะรับของอบจ.ได้ไหมได้นะครับ รับของอบต.ตำบลคลองสามแล้วท่านรับข้าวสารจากอบจ.ได้ไหมครับได้ครับ ก็คือท่านจะได้สองส่วนด้วยกัน จ้า อ้าว นี่มาแล้ว เดี๋ยวอ๋อดูอยู่นะ <laughs> เอากดหัวใจรัวๆเอาดูอยู่กดหัวใจรัวๆนะครับ ดูอยู่กดหัวใจรัวๆนะฮะ นี่นะครับมาเจอแฟนคลับพอดี FC ตี๋เมืองเอก นะฮะ ก็เดี๋ยวก็ไปกันเรื่อยๆนะครับ ใครที่ได้และใครที่รับถุงยังชีพของอบต.นะครับก็จะได้ของอบจ.ด้วยเช่นกันนะฮะคือรับทั้งสองทาง นี่แฟนคลับนะฮะกำลังดูอยู่พอดีเลยนะฮะ ป้าเรา ได้นะครับ ใช่
แล้วจะมาแจกยังไม่แจก
ไม่
เดี๋ยวมีคูปองมาครับเดี๋ยวมีคูปองมาอีกทีหนึ่ง
จะถามหน่อย
ว่า
1 ถึง 4ป้าจะไปต่างจังหวัดแต่ว่าถุงยังชีพป้ามีไอ้นั่นแหละ
ไม่เป็นไรได้
ไม่จะฝากบ้านนี้ไปเอาได้ไหม
เอาคูปองให้เขาไปเลย
เออ
ได้ ครับผม
รอคูปอง15 โลอยู่
ได้ฮะรอสักครู่ นะคูปอง15 โลรอสักครู่นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมไลฟ์สดนะฮะในวันนี้ตี๋เมืองเอกนะฮะประชาสัมพันธ์ เรื่องการแจกข้าวสาร15 กิโลให้รู้กันทั้งหมด ทั้งในเขตที่รับผิดชอบนะครับหมู่1หมู่2หมู่3คลอง3นะครับหมู่4ก็เป็นท่านสจมนพหลำเจริญ หมู่5ถึงหมู่16ก็เป็นท่านอบตไพโรจน์ประจักษ์แจ้งนะฮะ โดยท่านนายกชาญพงเพชรท่านรองนายกสกลวันวงแจ้งก็ดูแลอยู่นะตอนนี้นะฮะ อยากจะให้ได้กันทุกหลังคาเรือนแล้วก็รู้ข้อมูลกันมากๆนะครับ เราก็ต้องช่วยกันนะฮะ ส่วนไหนที่เข้าไม่ถึง นะครับส่วนไหนเข้าไม่ถึงหมู่บ้านไหนที่เสียงน้ำสายไปไม่ถึงเราก็จะเอารถไปวนให้ นะครับไม่ต้องกลัวนะฮะท่านจะได้รับรู้ข้อมูลอย่างแน่นอนนะฮะ เราจะไม่มีการตกหล่น นะครับ เราจะไม่มีการตกหล่นนะครับ นะฮะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเรื่อยๆ นะฮะ นะครับ มาแล้วฮะรถ นะฮะลุงชาญใจดี
ก็โทรได้24 ชั่วโมง
เดี๋ยวเราไปกัน
เจ้าหน้าที่คอยรับโทรศัพท์แล้วก็ตอบคำถามในเรื่องของการแจกข้าวสาร15
ถอยหน้าบ้า
กิโลนะครับท่านที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วก็จะมีคูปอง
นะครับ
นำคูปองมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอเก็บเอกสารก่อนในการดำเนินการแจกข้าวสาร
นะครับ
15 กิโล ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่ได้รับผลกระทบนะครับสำหรับท่านที่ได้รับผลกระทบก็จะมีการแจกข้าวสารบ้านละ 15 กิโล 1 หลังต่อ 1 สิทธิ์นะครับก็เรียนชี้แจงนะครับทีมงานลุงชาญใจดีตี๋เมืองเอกพร้อมด้วยเจ๊ใหญ่เมืองเอกอรพินหนูเจริญนะครับศูนย์ประสานงาน นะลุงชาญใจดีก็โทรศัพท์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะฮะก็จะนำบัตรผู้มีสิทธิ์รับคูปองแจกข้าวสารของอบจ.มาปทุมธานีมาให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะรับคูปองตัวจริง นะครับนี่ก็เป็นการทำงานของทีมงานลุงชาญใจดีที่เราดูแลนะฮะคนปทุมไม่ทิ้งกันก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องสมาชิกได้รับรู้รับทราบในการแจกข้าวสารบ้านละ 15 กิโลแจกข้าวสารบ้านละ 15 กิโลนะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 ท่านก็ติดต่อมาได้ที่ทีมงานลุงชาญใจดีตี๋เมืองเอกทีมงานลุงชาญใจดีอรพินหนูเจริญหรือว่าเจ๊ใหญ่เมืองเอกศูนย์ประสานงานทีมงานลุงชาญใจดีในเรื่องของการรับแจกข้าวสารก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะส่งเอกสารก็รับผู้มีสิทธิ์รับคูปองนะครับรับคูปองแจกข้าวสาร 15 กิโลนะครับของทีมงานลุงชาญใจดีนะครับทะเบียนสำเนาทะเบียนบ้านพร้อมกับบัตรประชาชนนะท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ตรงนี้ยังไม่ได้ขึ้นรับทะเบียนนะลงทะเบียนรับข้าวสาร 15 กิโลของอบจ.จังหวัดปทุมธานีท่านก็นะครับมาลงรายชื่อได้ที่สำนักงานนิติบุคคลหรือผู้นำชุมชนนะแต่ละที่แต่ละหมู่บ้านได้นะครับก็จะได้รับข้าวสารบ้านละ 15 กิโลอย่างแน่นอนเป็นของอบจ.จังหวัดปทุมธานีนำโดยท่านนายกชาญพวงเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยทีมงานลุงชาญใจดีตี๋เมืองเอก
เดี๋ยวเราก็จะไปกันเรื่อยนะครับ เดี๋ยวขอ
อรพินหนูเจริญเจ๊ใหญ่เมืองเอกศูนย์ประสานงาน
บายบายแต่เพียงเท่านี้นะฮะและติดตามกันใหม่นะครับ
นะครับให้กับพี่น้องสมาชิกนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยท่านใดยังไม่ได้รับข้าวสาร
โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย
15 กิโลยัง